สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวกระจกมองหลัง Bike Peddler Take-a-look นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย Bike Bike Peddler Take-a-look นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ มาเป็นซอง แล้วก็ด้านหลังก็จะมีวิธีใช้งาน ก็มันเป็นกระจก handmade นะครับ ที่ทำในอเมริกาโดย ลุงบิลกับป้าแนนซี่วอลเลอร์นะครับ เขาเป็นเจ้าของบริษัท Bike Peddler นะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ปึ๊บ แกะออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ซึ่งสามารถหมุนได้หลายทิศทางนะครับ หมุน อย่างนี้นะครับ ตรงตรงนี้จะเป็น จะเป็นจุดยึดนะครับ ไว้เหน็บแว่น หรือว่าหมวกก็ได้นะครับ ถ้าถ้าหมวกท่านใดมีแก๊ปหมวกนะครับ ก็สามารถพลิกด้าน แล้วก็เหน็บ เหน็บด้านบนหมวกได้เลย แต่ถ้าหมวก ท่านใดไม่มีแก๊ปก็ ต้องซื้ออะแดปเตอร์ ต่างหากนะครับ วิธีเหน็บกับแว่นนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ก็ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ใช้วิธี ดัด บริเวณนี้นะครับ ดัดช่วงนี้ แล้วก็ทำการเหน็บกับแว่นไป ง่ายมาก เหน็บกับแว่นแล้ว แล้วก็ เปิด บานกระจกออกมา ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ช่วงช่วงที่เหน็บแว่นนะครับ ก็มีตั้งแต่ช่วงบานพับของแว่นถึง ถึงบริเวณตรงนี้ครับ แล้วแต่ว่า ท่านไหนสายตาสั้นยาวต่างกัน อาจจะ เหน็บแบบนี้ หรือว่าถอยมาถอยเข้ามาอีกหน่อย แบบนี้นะครับ แล้วก็วิธีใช้งานก็คือ วิธีตั้งตั้ง มุมนะครับ ก็คือให้ลอง ขึ้นไปคล่อมบนจักรยานดู แล้วก็ลองก้มดูว่า ว่าเห็นด้านหลังเป็นยังไง แล้วก็ลอง ลองปรับดูนะครับ ปรับจะขึ้นลงซ้ายขวายังไงก็ได้อย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวผมจะ ลองใช้ กล้องถ่าย แทนมุมสายตาเวลาขี่จักรยานให้ดูนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เเวลาเราจะมองข้างหลังนะครับ ใช้วิธีเอียงหน้าไปเหมือนเราเวลาเราขับรถนะครับ มองที่กระจกหูช้าง อย่างนี้นะครับ อีกทีครับ อีกทีนะครับ เราจะไม่มองใช้วิธีเหลือบตามไปมองแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราตาเหล่เอาง่ายๆ เรามาดูวิธีที่ถูกต้องอีกทีนะครับ อีกทีนะครับ